ค่ะ
คุณลุงทิพย์เองก็มีปัญหาแพ้อากาศ
แพ้อากาศค่ะ
เป็นโรคกระเพาะด้วย
ค่ะมันคือว่าตอนแรกเลยเป็นภูมิแพ้ก่อน ภูมิแพ้นี่เป็นแบบเยอะมากอาทิตย์หนึ่งนี่เกือบทั้งอาทิตย์จะเป็นตลอดจะไปหาหมอทีละ
แพ้อะไรฮะแพ้
แพ้ฝุ่นแพ้อากาศอากาศเย็นก็
ก็เป็น
น้ำมูกเจอขี้ฝุ่นน้ำมูกก็ไหลน้ำมูกใสๆนี่ไหลแบบสั่ง
อืม อืม
ตลอดเวลาค่ะต้องมีกระดาษทิชชู่ถือติดตัวตลอดเพราะว่า
อืม
มันไหลตลอดแล้วกลางคืนก็นอนไม่ได้คือมันไหลแล้วต้องเอากระดาษ
อุดไว้เลย
ใส่อุดไว้อย่างเงี้ยแล้วก็นอนไม่งั้นก็นอนไม่ได้
โอ
มัน้จะไหลออกมาตลอด
ครับ
ค่ะก็หาหมอหมอก็ให้ยาแก้แพ้แก้อักเสบเพราะว่าถ้าพอเป็นแล้วมันจะจามจามแล้วคอจะเจ็บ
ครับ
ก็ยาแก้แพ้แก้อักเสบ กินมานานนานนะคะอยู่นานเลยแล้วก็หนักๆเข้าหลังๆก็มาเป็นโรคกระเพาะ
สาเหตุจากอะไรฮะทราบไหมฮะ
คิดว่า เป็นเพราะอาหารด้วยกินรสจัด
ทานอาหารรสจัด
แล้วก็ทานยาสะสมมาเยอะมากนานมากค่ะ
อ๋อ ทานไม่เป็นเวลาด้วยป่ะฮะ
ก็เป็นมันก็ทานเป็นเวลาแต่คือจะทานรสจัดทานน้ำส้มสายชูเยอะอะค่ะ
โอ้โอ้โหอ๋อถูกไหมฮะอาจารย์ครับทานอาหารรสจัดจะเป็นโรคกระเพาะ
เป็นส่วนหนึ่งนะแต่เข้าใจว่ามันน่าจะมาจากความเครียดจากการที่เป็นโรคภูมิแพ้
เนี่ยสิ
อ๋อใช่ค่ะกลางคืนหนูนอนไม่ได้เลยอะค่ะเพราะว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
แน่นตลอดบางทีนอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานั่งนั่งแล้วก็หลับเพราะว่า มันแน่นมากเลยมันหายใจ
ค่ะ
ครับ
สังเกตดูว่าถ้าเราเป็นโรคเรื้อรังอะไรก็ตาม
ไม่ได้มัน
อืม
โรคที่ตามมาคือโรคกระเพาะ
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเกิดจากความเครียดบางทีเรารู้สึกเหมือนเอ๊ะไม่ได้เครียดนะแต่จริงมันเครียดนะครับ
คือมันมีเครียดแบบแอบแฝงนะฮะ
ค่ะ
อืม
คุณรู้ไหมครับว่าอาชีพที่เครียดที่สุดก็คืออาชีพตลก นักแสดงตลกเนี่ยเครียดมากๆนะฮะ
คิดมุกไม่ออก
เพราะคิดยังไงจะให้คนหัวเราะเนี่ยฮะ มันยากนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงบอกว่าความเครียดอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งคล้ายๆที่ทำให้เกิดอาการโรคของคุณลุงทิพย์
ค่ะ
แล้วหาวิธีรักษายังไงฮะ
ก็คือพอคุณวิโรจน์เขาทานแล้วเขารู้สึกว่าเออเขาดีขึ้นแล้วเขาก็บอกเธอก็ต้องทานด้วย
อ๋อตอนแรกเราเป็นคนแนะนำให้สามีทาน
ใช่ค่ะ
ตอนหลังสามีมาบอกว่าเธอต้องทานด้วย
เราต้องทานด้วยใช่
อ่าฮะแล้วยังไงฮะ
ก็สองแคปซูล
ไม่สงสัยเหรอ
ไม่สงสัยเพราะว่าเราศึกษาแล้วเราดูแล้วเราดู TNN แล้วโอ้คนนี้เขาก็เป็นนะคนนี้เขาเป็น
เชื่อ อาจารย์หรือว่าเชื่อผม
ก็มันต้องลองอาจารย์ค่ะ
เชื่อ
<laughs>
เพราะจะเห็นอาจารย์ก็ต้องเห็นผมด้วยนี่
เพราะเห็นอาจารย์บ่อยมากแต่ช่วงแรกๆที่ดูยังคุณต้นยังไม่มาเลย
อ๋อยังไม่เห็นผมเหรอ
ค่ะ
ถ้าคุณต้นมาตั้งแต่ต้นอาจจะไม่เชื่อผม
อ๋อ
เอา
<laughs> อ้าวแล้วมันตัดสินใจเชื่อได้ไงผมถามอันนี้เป็นเรื่องของความรู้นะฮะความเข้าใจว่าเวลาที่เราจะอธิบายเพราะคนหนึ่งเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจ
<laughs> ค่ะ
แต่ตัวเราเป็นโรคกระเพาะซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลย เชื่อเพราะ
อาจจะผมกินแล้วผมดีขึ้นเร็ว เร็วมากมั้ง เพราะว่าโรคหัวใจนี่เป็นโรคที่ถือว่าร้ายแรง
ถูกต้องถูกต้องแล้วคุณลุงทิพย์
ใช่
คือที่พอเราสั่งมานี่ก็คือเขาจะ มีรายละเอียดให้เราศึกษาว่าเป็นอะไรบ้างแล้วกินเพื่อรักษาอะไรบ้าง
ครับ
ก็คือมันตรงกับของเรานะเราแล้วแฟนเขาบอกก็ลองกินดู
คือที่ผมถามอันนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเป็นความเข้าใจให้กับคุณผู้ชมด้วยว่าเวลาที่มีใครมาบอกว่าอะไรดีอะไรที่มันรักษาอะไรที่มันช่วยหลายๆอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันเนี่ยมันต้องอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ซึ่งพิสูจน์ได้ใช่ไหมฮะซึ่งอาจารย์พิเชษกับอาจารย์อภัยเองเนี่ยได้ทำการทดลองแล้วศึกษามาจากในห้องทดลองวิทยาศาสตร์แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นความเชื่อที่คุณลุงทิพย์เองเนี่ยเราเองแต่ไม่ได้มีความรู้หรอก
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะ แต่วันนี้เราเชื่อว่าเพราะเราได้รับประทานแล้วดีขึ้น
ใช่ครับ
อืม
สามีดีขึ้น
ครับ
นะครับคุณลุงทิพย์เองผลเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือ ช่วงแรกๆเหมือนกับมันยัง มันไม่ได้แบบกินแล้วดีขึ้นเหมือนบางคน
แน่นอนเพราะไม่ใช่ยา
ช่วงแรกๆกินก็คือแบบโหยน้ำมูกน้ำตาก็ยังแบบยังไหลอยู่อะค่ะ
ยิ่งทะลักใหญ่เลยนะ
<laughs> ค่ะแต่ก็ไปสักระยะหนึ่งประมาณสักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยมันเริ่มแบบ เราแต่กินคู่ไปกับยาหมอนะคะคือจะหาหมอด้วยเพราะว่า พอกินแล้วรู้สึก
กลัวโดนผมว่าสิ
มันไม่ใช่ <laughs> มัน เพราะว่าต้องกินตลอดนะคะกินคู่ไปกับยาหมอตลอด
ไม่ท้อเหรอ
มันดีคือโหกินยาหมอมาเยอะเบื่อมาก
ไม่คือถ้าเกิดผมรับประทาน BIM ไปด้วยสมมุตินะผมรับประทานอะไรสักตัวหนึ่งควบคู่ไปด้วยแล้ว มันไม่เห็นผลเลยทันทีเนี่ย
อ๋อไม่ช่วงแรกๆมันก็รู้สึกดีขึ้นน่ะดีขึ้นแต่มันก็พอดีแล้วเราก็หยุด
หยุด อ๋อแหมก็พูดให้ครบสิสารภาพไม่ครบเนี่ยผู้ต้องหาที่แบบว่าไม่ยอมเล่าเหตุการณ์ให้ครบคือพอเริ่มดีก็หยุด
ค่ะ
มันก็เลยไม่หาย
ค่ะ
แล้วยังไงครับ
ก็
กลับมาทานต่อ
ก็กลับมา ทานต่อไปก็คู่กินคู่กับยาหมอหาหมอด้วยค่ะ
ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา
ก็ เดือนสองเดือนก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วอะค่ะ ว่ามันไม่ค่อยหลังจากที่เราเป็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเป็นเกือบทั้งอาทิตย์เราเป็นแค่2 วัน
น้อยลง
น้อยลง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะจนนี่หายเป็นปกติเลยไหมฮะ
ก็ยังมีบ้างถ้าเจอแบบหนักๆเจอฝุ่นหนักๆอะไรเงี้ยก็ยังมีคือพอเรารู้สึกว่าเราจะเป็นเราก็ กินเลยคู่กับยาแก้แพ้
อ่าฮะช่วยได้
บิมด้วย หายเร็วมากเลยค่ะ
จากวันนี้เป็น
ดีขึ้นเลย
คืนนี้รับประทาน
พออย่างกับพอรู้สึกว่าจะเป็นปุ๊บเนี่ยทานปุ๊บสักประมาณสักอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเลยอ่ะมันแห้งไปเลย
โอ้ อาจารย์ครับช่วยตอบหน่อยครับ
ครับผมคิดว่าคุณอาจจะใช้ไม่ถูกนะครับ
ใช้ไม่
ใช้และไม่ใช่ใช้ไม่ถูกไม่ใช่ ใช้ไม่ถูกไม่ได้หมายความว่าใช้แพงนะฮะคือ ใช้แล้วต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะครับใช้อย่างต่อเนื่องคือผลิตภัณฑ์
ใช้ไม่ถูกต้อง
Operation BIM มันไม่ใช่ยาปุ๊บกินปุ๊บจะให้หายปั๊บ
นะฮะ
อืม
อย่างที่เราพูดตลอดเวลาว่ามันไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล กว่ามันจะสร้างมันต้องใช้ระยะเวลา
ค่ะ
แล้วเมื่อร่างกายเราสมดุลปั๊บเราก็ดูแลสุขภาพของเราเองด้วยตัวเราเอง ทีนี้ขณะที่มันกำลังจะสร้างให้สมดุลปั๊บหยุดเลย มันก็กลับไปอย่างเดิมใหม่
ใช่
ก็ต้องขึ้นมาเริ่มต้นสร้างใหม่ เพราะฉะนั้นคืออย่ากินกินหยุดหยุดนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์
ครับ
นี้ Operation BIM สำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ย เราพบว่าการตอบรับเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง เป็นอันดับหนึ่ง2 วัน
อืม
3 วันดีขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็อย่างมากสุดก็คือ1อาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นผมเมื่อกี้ถึงแปลกใจว่าใช้เวลาถึง1เดือนก็อาจจะเป็นรายที่ยาวที่สุดที่เราเคยพบผมเริ่มสงสัยว่าจะกินกินหยุดหยุดซึ่งก็ขอบคุณที่เป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะย้ำอีกนิดนะครับ
ครับ ก็เป็นจริงอย่างนั้น อ่าฮะ ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ทราบดีว่าราคามันสูงนะฮะแต่ว่าถ้าจะอยากจะใช้ให้ได้ผลก็ให้แน่ใจว่าให้โอกาสร่างกายของเราในการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะแล้วเราจะได้ไปดูแลร่างกายของเราอย่างถูกต้องนะครับ
อืม คืออธิบายง่ายๆใช่ไหมอาจารย์ครับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็เหมือนกับรถยนต์คันหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเรารับประทานยามันก็เหมือนกับการเติมน้ำมัน
ครับ
แต่ว่า BIM ของเราเป็นเหมือนน้ำมันเครื่อง
ใช่
ใช่ไหมฮะมันเข้าไปหล่อลื่นคือต่อให้มีเครื่องน้ำมันเครื่องแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเครื่องพังไปเลยแต่ไม่ใช่ว่าเติมน้ำมันเครื่องแล้วมันจะวิ่งได้เลย
ครับครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับนะครับ
ไม่ใช่หายเลยทันทีนะครับ
คือจะไปหวังว่ากิน BIM วันนี้พรุ่งนี้หาย
ไม่ใช่
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
นะครับระดับภูมิคุ้มกันของเราต้องมีการค่อยๆปรับสมดุลของมันด้วยเหมือนกันกลไกของร่างกายไม่ใช่ปุบปับทีเดียวเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ดีขึ้นกระเพาะก็หาย
กระเพาะนี่แทบจะไม่มีเลยค่ะ
แทบจะไม่มีกระเพาะเลยเหรอฮะ
ไม่มีกระเพาะไม่มีโรคกระเพาะ
ผอมเลยสิฮะ
<laughs>
สวยขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ทั้งครอบครัวมีความสุข มีความสุขนะครับ
ครับผม
ต้องฝากคุณวิโรจน์ทำงานน้อยลงนิดนึงนะฮะ
ครับผม
ผมยังอยากเจอคุณวิโรจน์อีกหลายๆครั้ง
ต่อไปนี้จะลดให้น้อยลง
ออกกำลังกายให้มากขึ้น
ออกกำลังกายให้มากขึ้นแต่ช่วงนี้หน้าฝนผมอยากไปแต่มันไปไม่ได้
นี่มี excuse มีข้ออ้างอีกแล้ว
วิ่งอยู่ในบ้านก็ได้ออกกำลังกาย
เพราะส่วนใหญ่จะ ไปที่โรงเรียนมันกว้างหน่อยฮะ
อ๋อ
ออกกำลังกายในร่มก็ได้ฮะ
เต้นอยู่กับข้างเครื่องกลึงก็ได้อะ
<laughs>
เปิดจังหวะนะ
นะครับเอาล่ะครับขอบพระคุณมากครับคุณวิโรจน์คุณรุ่งทิพย์ครับ
เต้น Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ